วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสี่นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่หนึ่งและทางวิ่งเส้นที่สาม ณ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดและเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการรองรับผู้โดยสารจาก สี่สิบห้า ล้านคนต่อปี เป็น หกสิบ ล้านคนต่อปี ช่วยบรรเทาความแออัดของผู้โดยสารและปริมาณเที่ยวบินที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งยังเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญในการพัฒนาท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ให้มีความพร้อมในการรองรับการเติบโตของการเดินทางทางอากาศในอนาคต โดยได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้เชิญตราสัญลักษณ์พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาประดิษฐานที่ป้ายชื่ออาคาร อาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่หนึ่ง เป็นโครงการพัฒนาท่าอากาศยานสุวรรณภูมิระยะที่สอง เริ่มเปิดให้บริการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีพื้นที่ใช้สอยภายในอาคาร สองแสนหนึ่งหมื่นหกพัน ตารางเมตร ใช้การก่อสร้างระบบโมดูล่าที่ก่อสร้างได้รวดเร็ว และใช้วัสดุที่ดูแลรักษาได้ง่าย คำนึงถึงการออกแบบอาคารที่ยั่งยืนเพื่อช่วยให้อาคารประหยัดพลังงาน เน้นการใช้แสงจากธรรมชาติ การตกแต่งภายในอาคาร มีการออกแบบให้เข้ากับอาคารผู้โดยสารหลัก ผสมผสานระหว่างสถาปัตยกรรมและศิลปะ ที่สะท้อนเอกลักษณ์ความเป็นไทย ให้กลมกลืนไปกับโครงสร้างอาคารที่ทันสมัย ซึ่งครอบคลุมทั้งประวัติศาสตร์ อัตลักษณ์และวิถีชีวิต โดยเป็นอาคารสูง สี่ ชั้น และชั้นใต้ดิน สอง ชั้น